อันดับที่เจ็ด โยคุ วิญญาณผู้ขอคำตอบจากคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ โยคุ คือวิญญาณของผู้ต้องการคำตอบจากสิ่งที่พวกเขาถามในชีวิต แต่ไม่เคยได้รับคำตอบที่พวกเขาคาดหวัง ตำนานนี้เล่าถึงวิญญาณที่มักจะออกตามหาผู้ที่มีความสามารถในการตอบคำถามพวกเขา ซึ่งหากเราตอบคำถามผิดหรือไม่สามารถตอบได้ วิญญาณนั้นก็จะลากเราไปในที่ที่เราไม่สามารถจะหนีได้ ในตำนานก็เล่าว่าชายคนหนึ่งเคยถามคำถามที่สำคัญกับภรรยาของเขาเกี่ยวกับความรัก แต่ภรรยาของเขากลับไม่สามารถจะให้คำตอบ และก็ทำให้เขาเสียชีวิตหลังจากนั้น วิญญาณของเขาก็เลยกลายเป็นโยคุ และก็เริ่มหลอกหลอนผู้คนที่พบเจอเขาโดยการถามคำถามต่างๆ และหากไม่สามารถจะตอบคำถามนั้นได้ วิญญาณนั้นก็จะขโมยชีวิตของพวกเขา คำถามของโยคุมันจะเป็นคำถามที่ไม่สามารถตอบได้ หรือเป็นคำถามที่เกินขอบเขตของความสามารถมนุษย์ อันดับที่แปด ซากิโมะ ตำนานหลอนของตุ๊กตามีชีวิต ซากิโมะ หรือว่าตุ๊กตาแห่งความตาย เป็นตำนานที่เกี่ยวข้องกับตุ๊กตาเก่าแก่ในญี่ปุ่น ซึ่งมักจะเป็นตุ๊กตาที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ และก็เต็มไปด้วยการสาปแช่ง ในบางกรณี ตุ๊กตาเหล่านี้จะมีชีวิต และสามารถควบคุมจิตใจของคนที่ครอบครองมันอยู่ ตามตำนานเล่าขานเกี่ยวกับซากิโมะ ว่าเป็นตุ๊กตาที่เคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่ง ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากเมือง เธอได้รับตุ๊กตาตัวนี้จากเพื่อนที่เคยบอกว่ามันมีพลังในการทำให้ทุกอย่างที่เจ้าของต้องการเป็นจริง แต่หลังจากที่หญิงสาวนำตุ๊กตากลับมาบ้าน ชีวิตของเธอก็เริ่มตกต่ำ เธอเริ่มฝันถึงตุ๊กตาที่ขยับตัวได้ และก็ดูเหมือนจะมีชีวิต ในที่สุดหญิงสาวก็เริ่มเป็นโรคประสาท และก็เชื่อว่าตุ๊กตากำลังควบคุมเธอ กระทั่งไปถึงขั้นสั่งให้เธอน่ะฆ่าผู้คน เพื่อจะให้ได้สิ่งที่เธอนั้นต้องการ สุดท้ายเธอเนี่ยก็ปลิดชีพตัวเอง ด้วยความรู้สึกที่บอกว่าตุ๊กตาตัวนั้นกำลังควบคุมเธออยู่